สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวจะมาคุยเรื่องดวงยามที่หมิวทำดวงยามสำเร็จนะคะ บางคน ไม่เข้าใจตำแหน่งดาวว่าหมิวใช้ยังไง นะคะ จริงๆอะก่อนอื่นต้องขอบคุณเฮียอาไม่รู้เรียกชื่อเฮียเขาถูกไหมแต่ก็แบบ เฮียอาเป็นคนแนะนำหมิวว่าเฮ้ยเนี่ย เฮียอาเขาได้ดวงยามตัวอย่างของหมิวไปแล้วดวงยามสำเร็จหมิวแล้วแล้วเฮียอาเขาไปใส่ตำแหน่งดาวแล้วเฮียอาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยหมิว ลองมาใส่ตำแหน่งดาวดูสิแล้วใช้พยากรณ์ดูคุณภาพดาวอ่ะดีอะไรเงี้ย โหยก็หลายปีแล้วเนาะหมิวก็เลยทำดวงยามสำเร็จที่มีตำแหน่งดาว ปะ ไอ้เกษตรปะ อุดนิดแล้วก็ราชาโชคมหาจักรอะไรพวกนี้ค่ะ ทีนี้ วิธีการใช้อ่ะหมิวไม่ได้เอาความหมายของตำแหน่งดาวจากโหราศาสตร์มาใช้กับโหรทายหนูนะซึ่งจริงๆแล้วมันใช้ด้วยกันไม่ได้เนาะเพราะว่า โหรทายหนูกับ โหราศาสตร์เนี่ยจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่าโหราศาสตร์ใช้จุดกำเนิดของเราเวลาเกิดของเราเป็นตัวตั้งหาสมผุดดาวแต่ว่า โหรทายหนูเนี่ยใช้ยามหัตถการของวันเป็นตัวตั้งดวงยามสำเร็จ112ดวงซึ่ง เป็นตายตัวไม่ได้เหมือนโหราศาสตร์แต่ถามว่าก็เอาสามารถเอามาใช้ได้ในบางจุดเนาะหมิวเอาตำแหน่งดาวมาเพื่อที่ให้ดูคุณภาพดาวดวงนั้นๆแล้วแก้ไข แล้วเท่าที่หมิวเก็บสถิติมาทั้งหมดแล้วเนี่ยหมิวมองว่าเฮ้ยใช้ได้ เราใช้แค่เอาดูคุณภาพดาวนะคะว่าดาวเนี่ยดาวดีดาวเสียดาวเสียเสียเรื่องอะไรเราต้องแก้เรื่องอะไรนะคะ บางคนไม่เข้าใจมาถามหมิวว่าเฮ้ย อันนี้ตำแหน่งดาวเนี่ย ต้องใช้กับโหราศาสตร์แต่หมิวจะอธิบายให้ฟังว่าหมิวใช้แค่ดูตำแหน่งดาวไม่ได้ดูความหมายดาวแต่ว่าในหนังสือก็จะมีเขียนให้ว่า หมายความว่ายังไงอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าวิชาโหรทายหนูยามพรายกระซิบเนี่ย ถ้าเห็นปุ๊บทายปั๊บอย่าคิดเยอะเพราะเป็นผิวมากเป็น เรามองปุ๊บเนี่ยอย่างหมิวเนี่ย เวลาใครถามมาหมิวมองดวงยามหมิวรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นหมิวอ่านดาวตรงตัวเลยทั้งหมด10ดวงน่ะ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ราหูเกตมฤตยูเราอ่านดาวตรงตัวเลยว่า เกิดอะไรขึ้น แล้วจับคู่ดาวกระทบแค่เรื่องนั้นๆเพราะบางอย่างวันอาทิตย์เงี้ยมีดาวอยู่ในภพเดียวกันประมาณ 5-6 ดวง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะจับแค่คู่ ดาวที่ ลูกดวงเราถามมาสำคัญไม่ต้องไปกระทบชิ่งจนแบบ คือมันทายไม่ออกหรอกเพราะว่าหมิวเท่าที่หมิวใช้มาแล้วเก็บสถิติมาเนี่ย ไม่แม่นเลยเพราะว่าทายออกทะเลแต่ถามว่าพอเรามาปรับการดูว่าเฮ้ยอ่านดาวตรงตัวว่าเป็นอย่างงี้งี้แล้วคุณภาพดาวเสียพอเห็นปุ๊บเนี่ยหมิวจะอ่านดาวที่มีตำแหน่งก่อนเลยถามเรื่องอะไรแล้วเราควรจะแก้เรื่องอะไรบางทีพบดีหมดเลยแต่ดาวเสียหมดเลยเราต้องแกะให้ออกว่า
ใช่ใช่
โอเคสิ่งที่จะได้มาเนี่ยแต่ดาวมันเสียเนี่ย จะต้องแก้ตรงจุดไหนถึงจะได้สิ่งนั้นมา หรืออาจจะได้ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีวิธีอ่านทีเนี้ย บางคนใช้ไม่เป็นบางคนก็เฮ้ยเอาตำแหน่งดาวมาคือความบางคนไม่เข้าใจเนาะ หมิวก็เลยอธิบายให้ฟังว่าให้ดูแค่คุณภาพดาวนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาความหมายของดาวมาพยากรณ์เพราะว่าอันนี้เป็นโหรทายหนูการจับยามไม่ใช่โหราศาสตร์ไทยนะคะ โหรทายหนู
อือฮึ
ยามพรายกระซิบเนี่ยเป็นเหมือนดวงข้างกระดานนะคะใช้การจับยามดูเวลาไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดเราก็รู้ว่าเหตุการณ์นั้น เกิดอะไรขึ้นเนาะและสามารถใช้แค่พยากรณ์ได้แค่เรื่องนั้นๆไม่สามารถดูพื้นดวงได้เท่าที่หมิวใช้มา5-6
อืม
ปีเนี่ยหมิวมองแล้วว่า ไม่มีทางดูพื้นดวงได้เลย ดูได้แค่ว่าเรื่องนั้นจะเกิดหรือไม่เกิดแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นหมิวถึงจำเป็นต้องไปเรียนโหราศาสตร์เพื่อที่ให้สามารถที่จะดูพื้นดวงได้ทีเนี้ย
ในชาติอื่นเฉย
อันนี้วันนี้คลิปเนี้ยหมิวอธิบายเพราะว่าบางท่านเพิ่งเริ่มมาศึกษามาเรียนอะไรเงี้ยนะคะจริงๆหมิวตอนนี้หมิวกำลังเก็บเคสตัวอย่างอยู่แล้วหมิวจะพยายามอัดวิดีโอลง YouTube เรื่อยๆเพื่อที่บางท่านที่สนใจเนี่ยก็จะได้ มาดูเนาะเป็นวิทยาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยดวงยามหมิวเนี่ยหมิวก็ให้ฟรีเนาะอยู่ในกลุ่ม โหรทายหนูยามพรายกระซิบโหรากระซิบดวงก็ลองแอดเข้าไปดูนะคะ มีถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับโหรทายหนูก็ไปถามได้เลยหรือจะถามที่ใต้คลิป YouTube นี้ก็ได้มียินดีที่จะตอบนะคะแล้วก็ ถ้าใครสนใจเรียนหรือใครสนใจหนังสือเนี่ยก็โทรมาหาหมิวได้เลยเดี๋ยวหมิวจะใส่เบอร์ไว้ให้นะคะ คอร์สเรียนของหมิวอะอยู่ 2,500 ให้หนังสือ1เล่มนะคะหนังสือเรียนนั่นแหละนะคะแล้วก็เรียนกันจนเป็นเนาะไม่ต้องมาจ่ายซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่า ยังไปดูเหมือนง่ายนะแต่มันไม่ง่ายสำหรับหลายๆคนแต่ถ้าใครได้คุยกับหมิวแล้วแบบอย่างเมื่อวานหมิวสอนนะ คือ get เลยอะคือแบบอ๋อคือเข้าใจอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่าสนใจเรียนยังไงก็โทรมาหาหมิวนะคะ ขอบคุณค่ะ